สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า วันนี้จะมาถอนหญ้าออกจากราสเบอร์รี่นะคะ ถอนหญ้าออกจากราสเบอร์รี่แล้วก็เดี๋ยวจะปลูกเอ่อ ไอ้ไอ้นั่นอะ เคอร์เรนสีดำที่ยายเอ่อ ชำไว้ เนาะมันขึ้นมานิดๆเดี๋ยวจะเอาไปปลูกทางโน้นเดี๋ยวยายจะถ่ายให้ดูเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆราสเบอร์รี่ดู ไม่รู้ว่ามันขึ้นมันขึ้นจากเอ่อ เม็ดหรือมันขึ้นจากรากของมันดูเพื่อนๆเยอะมากเลยนี่นี่ นี่ดู เห็นไหมทุกครั้งยายไม่เคยปลูกราสเบอร์รี่ยายมันไม่ใช่อย่างนี้ยายปลูกขุดขุดถมถมไว้เนาะมาตั้งแต่ยายมายายไม่เคยปลูกหรอกเพราะว่าแฟนยายปลูกไว้มันแก่แล้วมันไม่ค่อยสวยเนาะยายก็เลยถอนมาปลูกไว้ในสวนผักเนาะเนี่ยเพิ่งจะปลูกปีนี้เองถ้าในสวนผักเราได้ถอนหญ้าได้ดูแลได้ใส่ปุ๋ยนะอืมทุกครั้งนะ รอเก็บอย่างเดียวบางทีเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วนะยายเก็บทีได้เจ็ดกิโลจน ต้องให้ข้างบ้านมาเก็บไปกินเนาะ พอปีหลังๆมามันไม่ค่อยสวยเนาะมันคือมันแก่มากแล้ว นี่ดูเพื่อนๆนี่สลัดมันขึ้นเอง เนาะเมื่อวานที่แฟนยายไถดินไปหมดเลยเสียดายมากเลยเนาะนี่ ขึ้นเอง เห็นไหม ถ้าเกิดเราไม่ไถดินมันก็ขึ้น นี่นะคะเดี๋ยวยายจะทำแถวนี้ นี่ไงไอ้ เคอร์เรนสีดำ ยายมาปลูกอันนี้ยายปลูกก่อน ตอนที่มะยังไม่ตกนี่ไงสวยแล้วนี่ เดี๋ยวบำรุงดูแลใส่ปุ๋ยเขาเด็ก อีกไม่นานมันก็โตนะยังไง ปลูก นะ นี่ ทีนี้มันเหลืออยู่นี่เดี๋ยวยายจะเอาเอาไปปลูกตรงที่แฟนยายขุดหลุมไว้ให้ นี่ไง อันนี้น่าจะเป็นสีแดงหรือเปล่ายายก็ไม่แน่ใจ นี่ไงตอนแรกที่ยายไม่ปลูกเขายังไม่ออกยอดไงนึกว่าเขาตาย นี่นู่น พวกนี้ตายไม่ขึ้น เดี๋ยวจะเอากระถางไปเพาะพริก เนาะน่าจะตายไม่ขึ้นอืม ไม่เป็นไรซื้อเขาก็แพงนะเพื่อนๆต้นหนึ่งต้นหนึ่งเป็นร้อย เนาะ นี่เดี๋ยวถอนหญ้าไปให้ไก่เดี๋ยวก่อนนะ เห็นไหมมันแห้งนี่ไม่ได้รดน้องรดน้ำ ออกดอกแล้วนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหม ปีเดียวก็ได้กินแต่ว่าก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะนี่ออกดอกแล้วนี่ เดี๋ยวยายขอทำความสะอาดก่อนนะ เกะกะไม่มีแดด แดดไม่มี ตัดออกเอาไปให้ไก่ เกะกะ มันมีเยอะแล้ว <laughs> ทางโน้นมีเยอะแล้วอันนี้เอาออกไป ไปให้ไก่กิน นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว เนาะทีนี้เดี๋ยวยายจะพาไปปลูกเคอร์เรนสีดำนะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ยินเนี่ยวันนี้นึกถึงบ้านเนาะอากาศแบบว่ามันปกติมันแบบตอนบ้านเรานะช่วงเดือน ช่วงเดือนเอ่อมีเอ่อพฤศจิกายนนะ หน้าหนาวเนี่ย ตอนเย็นๆมันก็จะลมหนาวๆแบบเนี้ยคิดถึงบ้าน <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะเอาไปปลูกเดี๋ยวขอถอนยานี่ ถอนออกจะเอาไปให้ไก่กิน ไม่ได้รดน้ำเขาเห็นไหมมัน ปล่อยตามธรรมชาติเลย แห้งหมดเลย เดี๋ยวจะเอาไปปลูก จะได้เอากระถางไป เนี่ยนี่อันนี้เปียกอยู่อันนี้ ไม่ได้รดเหมือนกันนะแต่เหมือนกับว่าดินมันแน่นกว่าหรือว่าไง มันก็ได้ อมน้ำไว้นี่ เห็นไหมนี่ มาเดี๋ยวยายขอ ถอนก่อนนะนี่เดี๋ยวจะเอายาไปให้ไก่ ไปไปปลูกกันเนี่ย เนาะมีอยู่สามกระถาง นี่นะคะตรงที่แฟนยายขุดหลุมไว้ให้ เนาะ โอ้ยฝนตกเพื่อนๆเดี๋ยวรีบปลูกก่อนเด้อ ฝนตก นี่นะคะเสร็จแล้วเพื่อนๆ เอ่อไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเพราะว่ายาย ยายเอ่อ แกะดินดูนะเพื่อนๆรากเขายังเล็กมากเลยยังนิดเดียวเองเห็นแต่เขาขึ้นใบมาอย่างนี้นึกว่าเขารากจะใหญ่ คือมันเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ร้อนไงหน้าหนาว ต้นเขาก็เลยไม่ตายเข้าใจไหม แต่ว่า เขาไม่มีรากอืมต้นเขาไม่ตายแต่ใบเขาขึ้นมาได้เวลาเขาขึ้นเขาก็ขึ้นเพราะว่า ต้นเขายังมีน้ำอยู่ใช่ไหมเขาไม่แห้งอะเนาะ แต่รากโอ้ย น้อยมากเลย ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวยายไปตัดเดี๋ยวยายไปตัดเอา กิ่งธรรมดานี่แหละมาเสียบไว้เพิ่มเผื่อเขาจะรอดเนาะอืม มาเสียบไว้ข้างๆนี่แหละไปตัดเอากิ่งเข้ามานะเห็นไหมนี่ มาแล้วนี่ อันนี้กูดเบอรี่นะเพื่อนๆนี่เห็นไหม เริ่มมาแล้ว ต้นกูดเบอรี่ยายตายไป ต้นที่ว่าต้นที่เขาติดตานะอันนี้ต้นแบบว่า เป็นพุ่มเก็บยากหนามเยอะอ่านี่ไง ที่ยายมาปลูกวันนั้น อุ้ยขึ้นมาก็ออกดอกเลยออกดอกเพียบเลย นี่ไง จำได้ไหมที่ยายถอนมานะที่ยายขุดมาจากทางโน้นน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ย เคอร์เรนสีเหลือง ที่ยายขุดแฟนยายขุดมาวันนั้นน่ะ ถ้าใครได้ดูคลิป นะ นี่ไง ออกมาก็ <laughs> ออกดอกออกลูกเลย กูดเบอรี่สีเหลืองที่ยายปลูกเมื่อกี้เป็นกูดเบอรี่สีดำกับสีแดง มีอยู่สามสีเนาะอืม เริ่มมาแล้ว อันนี้ก็รูบับนี่เริ่มมาแล้วรูบับ นี่นะคะดงเคอเรน ก็อย่างที่ ถ้าเป็น เอฟ ซี ที่ติดตามยายมานานก็จะรู้คือมันนานแล้วเนี่ย สามสิบกว่าปีได้ละมั้งนี่เนาะแล้วมันไม่ค่อยสวยแล้วแต่จริงๆมันก็ไม่จำเป็นนะ <laughs> คือยายกินไม่หมดหรอกเพื่อนๆเนาะเก็บแค่พอกิน แต่ว่ายังว่าอะไรมันไม่ค่อยสวยก็อยากจะปลูก ใหม่ให้มันสวยๆเนาะเนี่ย ขุดทิ้งไปหลายอันแล้ว สมัยก่อนเขาปลูกขายอย่างที่ยายเล่าให้ฟังอะเนาะอืม แต่ยายเขาตัดเห็นไหมเนี่ยเขาจะออก ยายจะขอตัดแบบเนี้ยเนี่ย แล้วก็จะเอาไปเสียบเสียบไว้เผื่อมัน เผื่อมันรอดเนาะ ขอตัดก่อนนะ นี่นะคะ ยายจะเอามาเสียบ เพิ่มอีก เนาะ เผื่อเขาจะติด จริงๆต้นผลไม้นะเพื่อนๆเขาปลูกตั้งเขาจะปลูกกันเดือนพฤศจิกายนก่อนก่อนก่อนหิมะจะลงน่ะ ปลูกช่วงนั้นแบบว่า มันไม่ต้องรดน้ำไงเนาะดินมันจะเปียกตลอด นั่นแหละปลูกช่วงนั้นแหละดีที่สุด ผลไม้นะอืม นี่เนาะยายจะเสียบเพิ่มทุกสี่หลุมเนาะ เสียบไว้ นี่เสร็จแล้วเพื่อนๆทีนี้ก็มารอลุ้นกัน โอ้ยยายก็ขุดขุดถมถมอย่างนี้เลยขุดขุดถมถมไว้อย่างนี้เลยไม่ได้ดูแลอะไรมากมายเนาะอืม นะดูบรรยากาศวันนี้แบบ เหมือนฝนจะตก นกร้องเจียวเจ้าเจียวเจ้า อืม เฮ้ย ดอกไม้ออกดอกเลยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไปอัปเดตไปไปเพื่อนๆเดี๋ยวจะขอถ่ายอัปเดตดอกไม้ให้ดูก่อนนะ อีกคลิปหนึ่งอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยว เผื่อพรุ่งนี้มัน อากาศไม่แน่นอนฝนตกมาซวยเลย ยายมองไปเห็นดอกไม้เริ่มออกดอกแล้วไปเดี๋ยวจะไปถ่ายดอกไม้ให้ดูอีกคลิปหนึ่ง แค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่นะคะ ดินแห้งมากเลยดูดิ ฝนไม่ค่อยตก <laughs> ฝนแรงฝนแรง จริงๆพยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนตกยังไม่เห็นตกเลยปอแปะมาไม่พอเปียกเลย